ได้ยินชัดไหมครับ
จัดกับจัดกับ
โอเคโอเคโอเค พอดีพอดีมืดฝนวันนี้ อากาศสัญญาณมันไม่ดี เดี๋ยวถ้าเสียงหลุดอะไรบอกด้วยนะ
กับ
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงลูก อ่ะ นะครับคนที่มาแล้วนะครับโอเคปิดไมค์เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้กี่คนแล้ว โอเค อ่ะโอเคนะครับเราจะทบทวน ครั้งที่ผ่านมานะครับ ครั้งที่ผ่านมาครูได้พูดในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมแห่งความหลากหลาย นะครับก็คือ สังคมที่ ต่างคนต่าง ที่ นะครับต่างคนต่างที่นะครับอยู่มากันคนละที่มาอยู่รวมกัน นะครับมันก็ทำให้เกิดความหลากหลายขึ้นมานะครับเมื่อเกิดความหลากหลาย นะครับ มันก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาของความขัดแย้ง นะครับเห็นต่าง นะครับก็คือเห็นความคิดความคิดความเห็นไม่ตรงกันนะครับนั่นคือ ความหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นสังคมทุกสังคมนะครับมันจะมีปัญหาปัญหาเนี้ย นะครับไม่ว่าจะ ถ้าลูกเห็นในหมู่คิดถึงในหมู่บ้านของลูกนะครับในหมู่บ้านของลูกเวลาจัดกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมใดขึ้นมานะครับก็จะเกิดการโต้เถียงนะครับก็คือความคิดเห็นมันไม่ตรงกันนะครับเมื่อไม่ตรงกันก็เราก็จะหาวิธีทำอย่างไรล่ะ นะครับให้กิจกรรมนั้นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็คือเราต้องรู้จักแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาของความขัดแย้งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นะครับ สังคม สิ่งแวดล้อม นะครับเมื่อเราทำงานร่วมกับเพื่อนนะครับอยู่ร่วมกับเพื่อนนะครับกิจกรรมถ้าเกิดในห้องเรียนของลูกถ้าเกิดลูกทำงานกลุ่มมันก็จะเกิดคนนี้ทำคนนู้นไม่ทำนะครับนี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีแก้ปัญหาความขัดแย้งนี้นะครับอ่ะ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวครูจะมี นิทานให้ลูกดู นะครับมีนิทานให้ลูกดูให้ลูกฟัง นะครับ
โอ้ไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ อ่า ตั้งใจดูไปก่อนนะครับสามนาทีแป๊บเดียว ไม่มีกัน
นกกระจาบ ก็ลงมา
อ่ะนะครับหลังจากที่เราดูนิทานนะครับหลังจากที่เราดูนิทานเราจะเห็นได้ว่านะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับนิทานเรื่องนี้นะครับอ่าเกิดจากการขาดความสามัคคีนะครับการขาดความสามัคคีมันก็จะนำไปสู่อ่าหายนะนะครับก็เลยโดนจับกันทั้งหมดนะครับอ่ามาดูในวันนี้นะครับในวันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับวันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับในวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับเรื่องของความปรองดองสมานฉันท์นะครับเรื่องของวันนี้นะครับความปรองดองสมานฉันท์นะครับการจัดการนะครับจัดการความขัดแย้งและสันติวิธีนะครับถ้าพูดถึงการจัดการความขัดแย้งนะครับเราต้องนึกถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมในห้องเรียนนะครับมันเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นในห้องในกลุ่มของพวกเรานะครับและเราจะ ทำให้มันสันติวิธีได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเรามาดูกันอีกทีนะครับเราจะเจอ ปัญหาความขัดแย้งอย่างอย่างสันติได้อย่างไร นะครับแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างสันติได้อย่างไรนะครับเพราะ นะครับ เพราะอะไรเพราะปัญหาความขัดแย้งเนี่ย ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ย นะครับส่งผลกระทบ ตามมาหลากหลายนะครับอย่างเช่นการพัฒนาประเทศที่ล่าช้า นะครับเกิดความแตกแยกในสังคม ซึ่งอาจจะนำไปสู่การใช้ความรุนแรงได้ที่เราเห็นในข่าวทุกวันตอนนี้ที่เกิดปัญหาลูกเห็นไหมครับที่เดินประท้วงกัน นะครับนั่นก็เกิดความรุนแรงนะครับทำให้ประเทศชาติเนี่ย พัฒนาอย่างล่าช้า นะครับถ้าเกิดปัญหาเนี่ยเกิดทั้งปีประท้วงกันทั้งปีมันก็เป็นแบบนี้แหละประเทศก็พัฒนาด้อยพัฒนาต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหานะครับในการใช้สันติวิธีเพื่อการแก้ปัญหาความขัดแย้งจึงเป็นแนวทางที่ควรที่จะส่งเสริมนะครับเพื่อให้ เพื่อช่วยให้คนในสังคมไทยเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์นะครับอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ อ่า ตัวอย่าง ตัวอย่างปัญหาความขัดแย้งนะครับเรามาดูตัวอย่างปัญหาความขัดแย้ง อ่านะครับอันแรกเลยก็คือเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์ นะครับการละเมิดสิทธิ์ก็คือสิทธิ์ของเราสิทธิของเรานะครับทุกคนมีสิทธิที่จะที่จะทำสิ่งต่างๆได้ตามข้อตกลงตามระเบียบตามกฎหมายนะครับที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับแต่การใช้สิทธินั้นอาจจะเป็นการล่วงละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นหรือทำให้ผู้อื่นไม่พอใจ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการละเมิดสิทธิ์ตอนนี้นะครับมีข่าวให้เราเห็นให้เราดูอยู่ทุกวันนะครับการละเมิดสิทธิ์ยิ่งตอนนี้โทรศัพท์นะครับมีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตตอนนี้จะมีข่าวเกี่ยวกับการละเมิดนะครับลิขสิทธิ์นะครับ ต่างๆนะครับมีมาให้เราเห็น นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวทางในโทรศัพท์หรือข่าวทางทีวีลูกจะได้เห็นถึงการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับตอนนี้มีหน่วยงานก็คือตำรวจนะครับป้องกันปราบปรามนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีก็คือการใช้คอมพิวเตอร์การใช้โทรศัพท์ที่เราใช้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะโพสต์อะไรจะแชร์อะไรต้องระมัดระวังนะครับไม่อย่างนั้นนะครับอาจจะโดนข้อหา นะครับกฎหมายของบ้านเมืองในการเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์นะครับละเมิดสิทธิ์นะครับเกี่ยวข้องกับทางเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับจะเข้าไปดูอะไรนะครับต้องดูไว้ดีนะครับอย่ากดแบบมั่วๆนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญต่อไปมาดูเรื่องต่อไป อ่า นะครับตัวอย่างเกี่ยวกับ การรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยได้สร้างความหายนะ นะครับให้กับประเทศเป็นอย่างมากอย่างเช่นการตัดไม้ทำลายป่าทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมีความขัดแย้งกันนะครับนายทุนเข้าไปตัดป่าตัดไม้ในป่านะครับชาวบ้านนะครับที่อาศัยอยู่บริเวณ เขตป่านะครับที่เขาหา ของใช้ของกินเกี่ยวกับในป่านะครับ ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งของในชุมชนนะครับนี่คือปัญหาที่ เลวร้ายนะครับการตัดไม้ทำลายป่าแล้วจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากมายนะครับฝนตกขึ้นมานะครับน้ำท่วม นะครับเพราะว่าป่าเนี่ยจะรักษาความชุ่มชื้นนะครับความอุดมสมบูรณ์นะครับของภูเขาทำให้ดินถล่มเมื่อไม่มีต้นไม้เหลือแต่หน้าดินนะครับน้ำไหลนะครับฝนตกหนักๆน้ำไหลก็ทำให้ดินมันถล่มได้นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับต่อไป ต่อไปนะครับกรณีตัวอย่างนะครับบริษัท เอ เนี่ยได้ซื้อดินใกล้ชายทะเลและวางแผนที่จะสร้างโรงงานแต่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่พยายามที่จะคัดค้านนะครับเนื่องจากโรงงานเนี่ยจะทำให้ทัศนียภาพนะครับโดยรอบเนี่ยที่เป็นแหล่งการท่องเที่ยวที่สำคัญของชุมชนนะครับต้องเสียหายไปนะครับทั้งยังอาจเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมและมลพิษที่ทำให้ชาวบ้านนะครับที่ มีอาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือประมงชายฝั่งนะครับต้องขาดรายได้นะครับจึงเกิดการชุมนุมประท้วงนี่คือกรณีตัวอย่างนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเห็นไหมครับบริษัทก็ มี ทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้ได้กำไรให้ได้เงินนะครับแต่ไม่นึกถึงนะครับชาวบ้านไม่นึกถึงคนที่ทำมาหากินอยู่บริเวณนั้นนะครับเพราะตอนนี้ที่มาเลี้ยงชีพ ประชาชนในแผ่นดินไทยหรือคนในประเทศไทยนะครับที่จะได้กินปลาทะเลนะครับก็มาจากประมงชายฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีโรงงานขึ้นมาก็จะปล่อยมลพิษลงไปในน้ำเพราะฉะนั้นสัตว์ ทะเลที่อยู่ชายฝั่งนะครับก็จะ ไปที่ไปอาศัยอยู่ที่อื่นนะครับทำให้ชาวประมงเนี่ยไม่สามารถที่จะจับปลาได้เพราะฉะนั้นพอสร้างโรงงานเสร็จปั๊บนะครับมันก็จะมีผลกระทบมากมายเพราะชายฝั่งยิ่งป่าชายเลนด้วยนั่นคือทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุดก็คือเป็นแหล่งที่วางไข่ของสัตว์ทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเป็น เรื่องที่สำคัญนะครับนี่คือกรณีตัวอย่างในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับอ่าต่อไปมาดู อ่าสาเหตุนะครับสาเหตุของความขัดแย้งนะครับจากกรณีตัวอย่างเนี่ยหนึ่งก็คือการใช้สิทธิ์ของบริษัท A ในฐานะนะครับเจ้าของที่ดินเพื่อสร้างโรงงานเป็นการละเมิดสิทธิ์ของชาวบ้านในการประกอบอาชีพอย่างเช่นนะครับการทำประมงการท่องเที่ยวนะครับเพราะจะทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้สองนะครับก็คือชาวบ้านเนี่ยกังวลว่าอาจจะเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมาได้ในอนาคตนะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหามลพิษในพื้นที่นะครับและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยลดลงไปนะครับตอนนี้ไม่ใช่ลดลงไปไม่มีเลยเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเพราะฉะนั้นมีปัญหาชาวบ้านก็นะครับไม่มีเงินที่จะ เลี้ยงครอบครัวนะครับเมื่อเพราะคนที่อยู่ชายฝั่งทะเลอาชีพของเขาก็คือหนึ่งคือการท่องเที่ยวการบริการ นะครับสองนะครับก็คือประมงชายฝั่งทีนี้ผลกระทบของความขัดแย้งนี้อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างบริษัท A และชาวบ้านที่อยู่บริเวณที่สร้างโรงงานนะครับสองก็คือเกิดการชุมนุมประท้วงทำให้บริษัท A ไม่สามารถสร้างโรงงานได้และชาวบ้านก็จะขาดรายได้เช่นเดียวกัน นะครับสามนะครับนักท่องเที่ยวอาจจะหวาดกลัวนะครับการชุมนุมประท้วงนะครับและไม่มาเที่ยวรายได้จากการท่องเที่ยวที่จะนำเข้าสู่ประเทศก็ต้องเสียไปนี่คือผลกระทบนะครับของความขัดแย้งทีนี้แนวทางการแก้ไขปัญหานี้นะครับแนวทางการแก้ไขปัญหาของความขัดแย้งเนี่ยหนึ่งก็คือให้บริษัท A และชาวบ้านเจรจากันโดยใช้เหตุใช้ผล นะครับสอง สอบถามความคิดเห็น จากคนในพื้นที่ถึงความเหมาะสมในการสร้างโรงงาน นะครับสาม บริษัท A และชาวบ้าน อาจจะร่วมกันเสนอแนวทางในการดูแลสิ่งแวดล้อมของโรงงานและช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อผลประโยชน์นะครับร่วมกันของทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าแนวทางของการแก้ไขก็ ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือต้องมานั่งคุยกัน นะครับนั่งคุยกันหาหาเหตุหาผล นะครับที่ทำให้ชุมชนนั้นอยู่ได้และ บริษัทนั้นก็ทำงานได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือ แนวทางของการแก้ไขปัญหานี้นะครับ อ่า วันนี้นะครับในเรื่องของ การจัดการ นะครับความขัดแย้ง และสันติ วิธีนะครับก็ครูยกตัวอย่างขึ้นให้ลูกดู นะครับยกตัวอย่างให้ลูกดูนะครับสองสามตัวอย่างด้วยกันนะครับตัวอย่างแรกก็คือเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์ตัวอย่างที่สองก็คือปัญหาสิ่งแวดล้อมทำไมในครูยกยกปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาให้ลูกดูถึงสองตัวอย่างนะครับเนื่องจากปัญหาสิ่งแวดล้อมตอนนี้นะครับทั่วโลกนะครับทั่วโลกเลยปัญหา เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญที่สุดบนโลกใบนี้ นะครับความคิดของครูครูคิดว่าไอ เชื้อไวรัสโควิดนี่อาจจะมาจากปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ได้ นะครับเนื่องจากตอนนี้บนพื้นผิวโลกเนี่ยใช้สารเคมีนะครับใช้สารเคมีเป็นจำนวนมากนะครับเมื่อสารใช้สารเคมีจำนวนมากสารสารเคมีเนี่ย อาจจะตกค้าง พอตกค้างปั๊บเนี่ยมันก็จะก่อให้เป็นเชื้อนะครับครูคิดของครูเองนะครูยังไม่ได้ศึกษาในเรื่องนี้ อย่างที่ต้อง นั่นทีเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นไปได้มันอาจจะเหมือนกับเชื้อเห็ดก็ได้นะครับใบไม้ทับถม ทับถมขึ้นนานๆมันก็จะเกิดเห็ดขึ้นมานะครับมันเกิดจากเชื้อราแต่อันนี้มันเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับซึ่งมันจะ เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวถ้า เกิดครูรู้ อะไรเดี๋ยวครูก็จะมาพูดให้เราฟังนะครับตอนนี้ก็ขอเวลาศึกษานิดนึงนะครับของ เรื่องนี้ทำไมครูพูดยกตัวอย่างในเรื่องของสิ่งแวดล้อมลูกเอกลูกเห็นไหมครับตอนนี้ต่างประเทศน้ำท่วม ไม่ใช่ต่างประเทศอย่างเดียวประเทศไทยของเราตอนนี้น้ำก็ท่วมกรุงเทพน้ำก็ท่วมแล้ว นะครับชายฝั่งทะเลชลบุรีน้ำก็ท่วม น้ำท่วมทางภาคเหนือภาคกลางต่อไปมันก็จะไหลมาลงสู่ภาคใต้นะครับเออนะครับอ่ะการลูกมาดูการบ้านสำหรับวันนี้นะครับการบ้านสำหรับวันนี้ นะ อ่านะครับการบ้านสำหรับวันนี้เดี๋ยวลูกยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องอ่านยังไม่ต้องต้องต้องจดก่อนเดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปในไลน์อีกทีหนึ่งนะครับในไลน์ห้องนะลูกค่อยอ่านนะครับให้ลูกอ่านข่าวที่กำหนดแล้วก็ตอบคำถามไม่ยากลูกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยอ่านแล้วก็ตอบคำถามใช้เวลาที่เหลือนะครับใช้เวลาที่เหลือตอบปัญหาเหล่านี้นะครับอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยในเรื่องที่อ่านมามันเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์อะไรสิทธิ์การละเมิดสิทธิหรือ การรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับหัวก็คำถามที่สองก็คือสาเหตุของความขัดแย้งนี้มันเกิดมาจากอะไรนะครับเมื่อเราอ่าน คำถามเสร็จนะครับอ่านข่าวเสร็จนะครับข้อที่สามผลของความขัดแย้งคืออะไร นะครับแล้วก็ ในข้อที่สี่นะครับแนวทางการแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธีนะครับ ให้เราเลือกมาหนึ่งข้อโดยทำเครื่องหมายถูกนะครับทำเครื่องหมายถูกจะเจรจาพูดคุยร่วมกันแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนแนวคิดนะครับสมาชิกทุกคนร่วมกันออกเสียงหรืออื่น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 คืออะไร นะครับตอบมาเลือกมาตอบมาหนึ่งข้อนะครับอ่ะ วันนี้ นะครับในจากที่ครูพูดในเรื่องของการจัดการความขัดแย้งสันติวิธีมีใครสงสัยอะไรตรงไหนไหมครับ อ่ะเดี๋ยวถ้าไม่มีนะครับหลังจากที่ครูอัดวิดีโอวันนี้เมื่ออัดเสร็จปั๊บครูก็จะเอาส่งเข้าไปในไลน์เพื่อให้ลูกได้ทำได้อ่านข่าวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอครูพูดจบปั๊บนะครับครูออกปั๊บลูกออกได้เลยแล้วจะได้อัดวิดีโอมันจะได้รวดเร็วนะครับอ่ะเพราะถ้าไม่มีอะไรสงสัยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวันพุธหน้านะครับเดี๋ยวลูกอ่านข่าวแล้วก็ตอบคำถามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายออกได้เลยครับ